สวัสดีครับ ผมจากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Coating Thickness Gauge นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Phenix จากเยอรมันนะครับ ผมเป็นโมเดล ECX-F นะครับ หรือวัดได้แต่ ferrous นะครับ ก็ measuring range ของตัวเครื่องนี้นะครับ วัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 3,500 ไมครอนนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับ 3 ปุ่มเท่านั้นนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในตัว ไอ้กล่องกันบ้างนะครับ มีอะไรมาให้ครับ ก็จะมีกล่องนะครับผมมีตัวเครื่องพร้อมไอ้นี่นะครับ เคสรองนะครับ ยางรองเนี่ยกันกระแทกกันอะไรนะครับแล้วสายพร้อมสายห้อยมือนะครับผม ต่อไปมีใบ certificate จาก Factory มาให้เลยครับ อันนี้ certificate จากเยอรมนีนะครับผมพร้อมแนบมาให้ด้วย มีคู่มือนะครับ แล้วก็ แผ่น standard นะครับ แผ่น standard zero นะครับผม แล้วก็แผ่นฟิล์มสำหรับ calibrate อีกหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วต่อไปเรามาดูการใช้งานกันนี่การใช้งานตัวเครื่องนะครับ ผมใช้งานง่าย อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้วัดได้ตั้งแต่0ถึง3,500 ไมครอนนะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับผม อันดับแรกก็จะมีปุ่มเปิดปิด ตัวเครื่องนะครับผมปุ่ม Cal Zero แล้วก็ปุ่มดูค่า Max Min Average นะครับผมอันนี้ตัวเครื่องจะดับเองโดยอัตโนมัติถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ ก็วิธีการก็กดเปิดเครื่องที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล ECX-F นะครับหรือวัดได้จาก ferrous นั่นเอง นะครับ ก็เปิดมาจะเป็นหน้าจออย่างนี้นะครับ ผมวิธีการใช้งานนะครับ Zero ก็คือหัวข้อ Zero เวลาเรากด Cal Zero เนี่ยตัวนี้ตัว Zero จะกระพริบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นค่าความหนานะครับ ตรง-6นี้นะครับ เป็นค่าความหนาของผิววัด ผิวเคลือบนะครับ ก็ต่อไป FERR ก็คือ Material นะครับ เป็น ferrous นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นไมครอนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ 2 หน่วยก็ต้องมีมิลกับไมครอนนะครับ อันนี้ก็ คือค่าที่ เรียกว่าค่าที่น้อยที่สุดนะครับ ผมค่าอะไรต่างๆนะครับ กดปุ่มนี้เพื่อดูค่าต่างๆนะครับ ก็จะมี max นะครับผมมี min นะครับผม มีค่าเบี่ยงเบนนะครับผมต่างๆ วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับผม สมมุติอันนี้เป็นชิ้นงานนะครับ เราก็เพียงแค่นำเครื่องลงไปวางนะครับ ในกรณีที่มันไม่เป็นศูนย์เราจะปรับให้เป็นศูนย์ยังไงนะครับ กด zero กดที่เลขศูนย์หนึ่งครั้งหรือกด zero นั่นเองนะครับผม ตัว zero จะกระพริบให้เราจิ้มลงไปนะครับ แล้วกด zero ปุ๊บ ค่าจะเป็นศูนย์แล้วนะครับผม นี่ก็คือการใช้งานนะครับ เมื่อเรามีแผ่นงานหรือแผ่นอะไรปุ๊บเราก็มาวางวัดค่าได้เลยนะครับ สมมตินะครับ นี่ก็จะมีความหนาขึ้นมาครับ นะครับผมค่า stable มากนะครับ ก็นี่คือการใช้งานนะครับ ต่อไปเปลี่ยนหน่วยนะครับ วิธีการเปลี่ยนหน่วยก็กดปิดก่อนนะครับผม แล้วกด 2 ปุ่มนี้นะครับ กด 0 และก็ตัวเปลี่ยน โหมดที่เราจะดูนะครับผมกด 2 ปุ่มพร้อมกัน แล้วกดเปิด นะครับ ค่าก็จะเปลี่ยนเป็นมิลแล้วนะครับผม ถ้าเกิดเรากดปิด 1 ครั้งเนี่ย ค่าที่เราเคยวัดก็จะหายไปครับ เป็นการรีเซ็ตค่า นะครับ ค่าที่วัดก็จะหายไปนะครับผม แล้วเราจะเปลี่ยนหน่วยกลับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไมครอนแล้วก็สำหรับการใช้งานคร่าวๆของตัวเครื่อง coating นะครับ ผมแบรนด์ Phenix นะครับ โมเดล ECX F ตัวนี้นะครับผมก็ใช้งานคร่าวๆประมาณนี้หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ www.itokin2000 นะครับ หรือสายด่วนโทร 088-7777277 นะครับ ก็ รอรับสายตลอดเวลาครับผมสวัสดีครับ